ครับสวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook สุภูโซนครับ มื้อนี้ก็ มีงานใหญ่เขาเลยครับพี่น้องครับ แท็กขาดครับ
อืมปัญหามือหอมีอะไรขาดเลย
งานใหญ่เลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิได้ เปลี่ยนแท็กแล้วครับ แท็กก็ได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เป็นแท็กของ นอกศูนย์ครับ หมื่นเจ็ด ครับขาดอยู่กลางหน้าเลยครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ บ่มีขี้ตมปานใดครับพี่น้อง
โชคดีอยู่แค่ข้ายังว่าโชคดี
ถือว่ายัง โชคดีที่บ่บ่ได้อยู่ในขี้ตมเด้
โชคดีได้เสียเงิน ล้างหลายล้างหลาย
ครับก็สิได้ ทำการเปลี่ยนครับ ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ครับทำการขึ้นแม่แรงทุกคนครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ก็ ใส่เท่าที่มีครับ อุปกรณ์ก็ บ่หลายบ่ค่อยมีเครื่องมือครับ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะ
คำที่แล้ว
ยกขึ้นยกขึ้น เออ เอาตัวนี้ไปนี่
เนี่ย
เอาไปว่างมองเดียวกันกับอันนั้นนะ ดินดินยุบครับพี่น้องครับดินอ่อนครับ เฮ็ดยากครับเฮ็ดอยู่ใน หน้านะครับ ครับขึ้นแม่แรงเลยครับพี่น้องครับ ขึ้นแม่แรงแล้วก็สิ ย่อนแท็ก นี่ครับกระโดงโง่รถออกมาเลยครับนี่
เอากูโยนทิ่มไปตัวนึงแล้วคือเอาบักอันนั้น
สองตัว
รถ อ่ะเก็บไว้ถ้าขาย
คอย
เอาไว้ถ้าให้รถเหยียบก็ได้
เออได้การแล้ว
น้ำคมนะ
โอ้ยสำลูกมุยน้อยบ่สะเทือนปะ บักจกว่านี้บักก้องยังเยี่ยมมาแล้ว <laughs> จนโคตรละงอง
มีแต่ขี้ตมครับพี่น้องครับเฮ็ดยากจังหน่อย ย้อนย้อนแท็กก่อนเลยจังเอาสกีมันออกนะ
สกิลเลิศ
เอาสั่น
ตัวนี้ก็ค่ายออก
เอาออกหมดแล้ว
โอ้ย
บ่ออกเข้าไปได้เด้
มันว่ามันง่ายดิมันคืน
เจ้าคิดว่ามันง่ายติ
คือเห็นมันนั่นคือพากันงัดอันเปลี่ยน แท็กกูมันนั่นคือว่า ไปซื้อมาแล้วบอกตอนไปเอิญนะให้มันก็ไปทางได้ที่อยู่กลางทางก็เกิดสิ
ครับต่อไปก็สิทำการย้อนแท็กซะก่อนครับ
เทียบได้บ่วะเนี่ย
ทำการย่างโท
มันต้องมีเล็กแหลมๆคล้ายๆไข่ควงกระเบนเนาะงะๆออกเนาะ
อ่า
มันจะบ่ได้เคาะเนาะของ
ค่าขี้ตุ้มอย่างเงี้ย
อืมเออแบบนั้นคือของเนาะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับก็สิถอดจาก
โอ้ปะ
กูอยากได้ทำอันเป๊กนี่เลย
ล้อน้ำหลังออกมาก่อนครับ
งัด
กูอยากถอนมันบ่ถอนนะจังหน่อยนี้
เกียงดังเจ้าพวงได้ปะมือไว้ปะ
ฮะ อย่ากินเหล้าเลยครับ เหล้ามันบ่ดีต่อสุขภาพเลย
ครับ เรามันเอ็ดให้เป็นตาซื่อนอนได้อยู่ได้
เอา งัดออกมาเลยบัดนี้กล้อง
หน่อยนึง
อืม สอดเข้าไป ครับถอดจากล้อน้ำหลังครับ
มันคือแข็งแท้สา
อ๋อมันก็แข็งแล้วเนาะ
งานบ่พอบ่เดี๋ยวนี้
นี่ได้ค่อยคำไปนี่
นี่คอยงัดมาแล้วนี่
ค่อยก็ปล่อยลง ยากครับเฮ็ดยากบ่เคยเฮ็ดนำเนี่ย
มันงัดไว้ไว้จังเลย
ฮะ งะ
งานอีกเป็นไรแผล
อืมฮะ
แสดง
โย
โอ้ยอยากงานหมดเลย
งัดอะไรนี่นะ
ยังยังออกมา
ครับ
มันเป็นอะไรมันยานบ่พอบ่เดี๋ยวนี้
ยังบอกมา
บ่เคยเฮ็ดนำเนี่ยครับพี่น้องครับ
อุตส่าห์งัดมาแล้วได้มันตึงผู้
ก็เฮ็ดยากอยู่ เอาก็หมุนติล่ะบล็อกก็มีนั่นนะ
บอกมาเลยไหม
คันย่านก็ได้
เบิ่งโซยานบ่พอนะนี่มือ
เออย่านเลยไหมบล็อกมาเลยไหม หมุนแบบนี้
บ่เคยเห็นนำเลย
หมุนเลยหมุนเลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
เออหมุนหมุนหมุน
โอ้เล็กนี่นะเบิร์สอันนั้นเลย
บ่มันตัวนี้มันยันไว้แล้ว
ครับเปลี่ยนกับเปลี่ยนยากอยู่ครับพี่น้องครับคนบ่เคยเฮ็ด
จับใส่ขมับมันไปบอกกล้องยอกเลย
ยันมาเอากล้อง
น้อยหมื่นวิวเลย
ครับใช้ได้แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยากครับบ่เคยเฮ็ด
เขาเขาอันนั้น
บ่ฮู้จักวิธีมันครับพี่น้อง
ยับจับบุกไป
เบอร์ใดนั่นนะ
เฮ็ดยากเติบอยู่
เอามาแล้ว
จับเอาวะ
เอาเนี่ย บักจ้ามันก็ไป
ใส่บ่ลง ผู้เพิ่นรู้จักวิธีมันเพิ่นก็สิง่ายอยู่ดอกครับ
พอมันคักก็ได้บักจับนั่นก็ได้เพราะมันบ่
อันนี้เพิ่นบ่เคยเฮ็ดนะครับ
ปั๊มปานนั้น
ไป มันบ่เฮ็ดนั่นก็ได้ มือแล้วบ่เนี่ย
ครับใส่แล้วล่ะครับพี่น้องครับ โอ้บ่เคยใส่จักเทื่อครับ
เพิ่งเทื่อแรก
ยากเติบครับพี่น้องครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ขาดอีกเทื่ออีกใส่กันยาก โอ้ย
ครับผู้ใดมีวิธีที่ว่ามันง่ายๆก็ แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปใส่แท็กครับ ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ครับผู้ใด มี วิธีที่มันง่ายกว่านี้ก็ แนะนำมาหน่อยครับ สงสัยสิได้ขาดอีกอยู่ข้างหนึ่ง ครับขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ
ต้องสงสัยหรอกได้ขาดแน่นอน